สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9Games ครับ กับ Ragnarok Gravity นะครับ วันนี้เราจะมาสอบ อ่า skill ของ God Hammer นะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ อ่า จะทดสอบที่เลเวลสี่นะครับ แล้วก็คลิปนี้ จะทดสอบที่ skill เลเวลห้านะครับ เนื่องจากมีคนสอบถามมาว่า ระหว่างหนึ่งเหรียญ กับ สิบเหรียญเนี่ยครับ ค่า damage ต่างกันไหม ถามว่ามีผลไหม มีผลนะครับ ระหว่างหนึ่งเหรียญกับสิบเหรียญก็จะต่างกัน ประมาณเล็กน้อยครับ ก็ประมาณห่างกันประมาณ สองถึงสี่พันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบอ่า ที่หนึ่งเหรียญก่อนนะครับ โดยที่มีอ่าต้องมีกอเลียนะครับไอมีโล่มีเคนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดไม่มีเคนะครับ damage มันจะสูงถึง สามหมื่น กว่านะครับ อ่าจะทำให้บิดตัวนี้เลือดอยู่ สามหมื่น กว่าอาจจะล้มได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบที่หนึ่งเหรียญแล้วมีเคนะครับ damage ต้องอธิบายให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่า ทำไม damage ระหว่างมีเคกับไม่มีเคจะต่างกันนะครับ แล้วก็จะได้รู้ด้วยครับว่าการมีเคนะครับลด damage ได้เยอะขนาดไหนนะครับ นะครับผม อันนี้ทดสอบที่หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็มีเคนะครับ ด้วย skill God Hammer นะครับ เลเวลห้านะครับ อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ โดยประมาณนะครับ อ่า ต่อไปก็จะทดสอบ สิบเหรียญนะครับ กับมีเคนะครับ ว่าโดนเท่าไหร่นะครับ อ่าครับผม ตอนนี้จะทดสอบสิบเหรียญกับ การมีเคนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรออีกสี่วินะครับ อ่าครับ skill ครบรอบพอดีนะครับ นี่ครับ เป็น สองหมื่นหกพัน เห็นไหมครับ ว่ามันเพิ่มมาเพียงเล็กน้อยนะครับ ระหว่างมีเคไม่มีเค เอ้ย ระหว่าง สิบเหรียญกับหนึ่งเหรียญนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มี อ่า เคนะครับ มันจะโดน damage ได้สูงครับ มันจะเห็นห่างกันประมาณถึง สองถึงสามพัน นะครับ ถ้าไม่มีเคนะครับ ระหว่างหนึ่งเหรียญกับสิบเหรียญนะครับ จะห่างกันประมาณ สามถึงสี่พัน นะครับ โดยประมาณนะครับ อ่า ตอนนี้จะ ทดสอบนะครับ สิบเหรียญไม่มีเคนะครับ ไอหนึ่ง อ่า สิบเหรียญไม่มี เอ้ย สิบเหรียญไม่มีเคเลยดีกว่าครับ เพราะว่าหนึ่งเหรียญมันจะห่างกัน สามพัน ถ้าเกิดเอาสิบเหรียญเลยจะได้เห็นชัดดีครับ จะได้ไม่ต้องทยอย เอ่อมาบ่อยนะครับ อันนี้เราจะทดสอบ อ่า ที่ God Hammer นะครับ ที่ เลเวล ห้า นะครับ แล้วไม่มีกอเรียนะครับ แล้วใช้ทั้งหมด สิบ เหรียญนะครับ จะโดน damage เท่าไหร่นะครับ ส่วนชุดนะครับ นี่ครับ Excelion นะครับ บวก เก้า นะครับ จะมี Defense นะครับ Defense สอง นะครับ กัน Force หนึ่ง นะครับ ส่วน muff ก็ เป็น Defense นะครับ ทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ บวก เจ็ด นะครับ ส่วนโล่ นี่ครับ นะครับ จะมีการ์ดนะครับ ลดพลังโจมตีทุกขนาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับผม เป็นการ์ด โฮเดมลินนะครับ เอาละครับผม อันนี้เราจะมาทดสอบแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีเคนะครับ จำนวน สิบ เหรียญนะครับ ว่าโดน damage เท่าไหร่นะครับ โดนที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้า ละถ้าเกิดใช้ skill God Hammer นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามไม่มีไม่มีตัวเคหรือไม่มีกอเลียที่ป้องกันลด damage นะครับ จะโดนที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าถ้าเกิดเราถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งใส่ เคนะครับ จะลด damage ไปอีก หนึ่งหมื่น นะครับ ถือว่าลดได้เยอะทีเดียวนะครับ อันนี้ทดสอบจากชุด Excelion นะครับ ครับผมยังยิงเข้านะครับ ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่มีกอเลียหรือเคนี่ครับ จะ โดนแรงมากเลยครับ แต่ถ้าเกิดมาทดสอบกับนี่ครับ ตัวไก่นะครับ มันจะโดนที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่าครับผม ตอนนี้จะทดสอบอ่าสิบเหรียญนะครับ แล้วก็ใส่ buff เต็มนะครับ ตอนนี้ผมจะใส่ all status สิบนะครับ อ่าตอนนี้ค่า Dex ของผมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เจ็ดสิบสี่ บวก สิบสอง เนี่ยคือทั้งหมดอ่ะคือ แปดสิบหก นะครับ ตอนนี้ Dex ผมอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ เอ บี เพื่อเพิ่มอีก สิบสอง นะครับ แปดสิบหก บวก สิบสอง ก็เป็น เก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็จะใส่ all status สิบ นะครับ ก็คือประมาณ Dex ร้อยนะครับ ว่าจะโดน damage แรงขนาดไหนครับ เดี๋ยวจะทดสอบตอนมีไอ้กอเลียก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ buff เอ บี นะครับ ว่า damage จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ อ่าครับผม ตะกี้โดน สองหมื่นหกพัน นะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็จะทดสอบ สิบ เหรียญนะครับ นะครับ ก่อนจะใช้ skill นี้ทุกครั้งครับ เราต้องล็อกเป้าหมายก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ล็อกเป้าหมายด้วยใช้เกือกม้านะครับ จะไม่มีทางยิงโดนได้ครับ มันจะยิงพลาดนะครับ ครับผมนี่ลองสิบเหรียญนะครับ มี K นะครับ ดูครับว่า ตอนนี้ทั้งหมด damage คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหกนะครับ dex หนึ่งร้อยหกนะครับ ค่าความแรงนะครับ โดนที่สามหมื่นหนึ่ง เอ๊ะมี K ไหมเนี่ย
มี
โอ้โห มี K นะครับ โดนที่สามหมื่นหนึ่งก็คือแรงมากนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะลองทดสอบแบบไม่มี K นะครับ จะโดนที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ damage ที่ dex หนึ่งร้อยหก นี่คือ damage dex ที่หนึ่งร้อยหกนะครับ แรงขนาดนี้ลองคิดนะครับว่าคนที่อัพ dex สูงๆนะครับ จะแรงขนาดไหน ซึ่งตอนเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าผมน่ะ เอ่อ dex ผมอ่ะ จาก เจ็ดสิบสี่ เนี่ย ผมจะอัพไป dex ที่หนึ่งร้อยประมาณหนึ่งร้อยสี่ หรือจะดูจากคลิปเก่าๆผมได้นะครับ ว่ามันอยู่ประมาณร้อยกว่าๆนะครับ แล้วถ้าเกิดใส่ all status อีกมันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะโดนทีละห้าหกหมื่นนะครับ แต่ถ้ายิงไก่นะครับ โดนหลักแสนครับผม ไม่มีเกาะอะไรเลยครับ โดนหลักแสนนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ อันนี้จะลองทดสอบแบบไม่มี K นะครับ แบบสิบเหรียญนะครับ โดยใส่ ออ status นะครับ all status ตามด้วย เอ บี นะครับ เพราะว่าอันนี้คือปืน อ่า ปืนเซต เซตร้อยนะครับ เซตร้อยบวกหกนะครับ ชุดก็เซตร้อยนะครับ คือยังไม่มีปืนและไม่มีการ์ดนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีปืนดีๆ ตีบวกเยอะๆนะครับ ก็ถือว่าแรงทีเดียวนะครับ แล้ว skill นี้สามารถโจมตีระยะห้าคูณห้าด้วยนะครับ ใครที่อยู่ในรอบๆห้าคูณห้านะครับ อาจจะโดนแรงนะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่าตอนนี้ ถ้าใครต่ำกว่า สามหมื่น อ่ะ คือโดนแน่นอนครับ อันนี้ไม่มี K นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบตอนไม่มี K นะครับ จะโดนเท่าไหร่นะครับ กับการใส่ all status ทำให้ dex ถึงหนึ่งร้อยหกนะครับ ค่าความแรงขึ้นอยู่ค่า dex นะครับ ครับ โดนที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ซึ่งแรงเพิ่มมาอีก หกพัน นะครับ
หกพัน
ความแรงเพิ่มมาอีก หกพัน ครับผม ความแรงขึ้นมาอีก หกพัน นะครับ อ่า ต่อไปนี้คือ อ่า อันสุดท้ายนะครับ ว่าระยะ ห้าคูณห้า จริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แต่วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมูนะครับ ยอมเสียสละมาวันที่สองนะครับ ในการทำคลิปครั้งนี้นะครับ ลืมบอกสปอนเซอร์เราเลยครับ ที่คอยมาช่วยการทำคลิปนะครับ โดยการขอร้องมานะครับ ครับผม เดี๋ยวรอคุณหมูมาแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องเดินไปเดินมาหลายรอบเลยครับ อ่าครับผม อ่ามาแล้วครับ ระยะห้าคูณห้าคือยังไงนะครับ ก็คือห้าคูณห้าก็คือนับจาก ตัวละคร ตัวละครนะครับ ก็คือ อ่านะครับ อย่างเช่นตัวละครอ่า บิดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้นับอย่างเงี้ยนี่คือ นี่คือตัวบิดนะครับ เวลานับห้าคูณห้าก็คือนับจากตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือห้าคูณห้านะครับ ผมอันนี้คือมุมทะแยงนะครับ มันเป็นอ่า skill โดนเป็นกลุ่มนะครับ เอ่อนี่ผมก็ยืนอ่าการทะแยงให้เรียบร้อยนะครับ มันจะอยู่ห้าคูณห้านะครับ จะอยู่ห่างจากตัวเนี่ยนับไปจากตัวละครเนี่ยไปสามช่องเอ้ยสองช่องนะครับ หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็นี่มุมทะแยงครับ หนึ่ง สองเหมือนกันนะครับ แล้วก็นับซ้ายขวานะครับ รวมกันเป็นห้าคูณห้านะครับ อันนี้จะยิงแบบเป็นกลุ่มนะครับ เป็นการทดสอบนะครับ นะครับ อันนี้เราก็ใส่ ล็อกเป้าหมายนะครับ ก่อนใส่นี่คือต้องใช้หนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าจากให้แรงก็ต้องใช้สิบเหรียญนะครับ อันนี้ก็ดู damage ดีๆนะครับ อ่า จะ damage อ่า ตัวไก่จะโดนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ใบ เอ บี บทนะครับ เราก็จะเพิ่ม จะได้เห็นได้ชัดนะครับ อ่า ผมจะยิงแล้วนะครับ skill ครับ นะครับ สามหมื่นหนึ่งกับแสนกว่านะครับ เห็นไหมครับ ได้การการเทียบนะครับ ระหว่างมีเกาะและไม่มีเกาะนะครับ โดนแรงมากนะครับ แต่การมีเซต Excelion นะครับ ลด damage จากแสนหนึ่งมาเหลือสามหมื่นนี่ก็คือประมาณ อ่า ลดประมาณไปประมาณเจ็ดหมื่นนะครับ ถือว่าลด damage ได้เยอะพอสมควรนะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ กับค่า defense ผลรวมคือ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ค่าของชุดไออ่า Excelion อันนี้นะครับ เสื้อบวกมัฟเนี่ยก็คือแล้วก็บวกการตีบวกนะครับ รวมกันแล้วนี่คือ แปดร้อย สามสิบสี่ นะครับ ส่วนด้านหน้านี่นี่คือคือผลรวมจากการตีชุดและบวกนะครับ ส่วนด้านหน้านี่คือค่า defense จากการอัพค่า status นะครับ เป็นค่า defense ตายตัวครับ มันจะเพิ่มตามเลเวล แล้วก็ค่าอัพค่า VIT นะครับ นี่คือค่า defense ตายตัวนะครับ แล้วก็มารวมกันก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ โดน damage จากแสนหนึ่งเหลือแค่ สามหมื่นหนึ่ง นะครับ อันนี้ให้เห็นได้ชัดเลยครับ ระหว่างคนมีชุดกับไม่มีชุดนะครับ ว่า damage โดนขนาดไหนนะครับ ก็โดนเป็นแสนก็พอๆกับ อันนี้คือเซตฟรีทั้งตัวนะครับ โดนเป็นแสนนะครับ ลองคิดดูครับว่าถ้ามีของดีๆจะโดนหนักขนาดไหนนะครับ อาจจะ ยิงได้ถึง สี่ห้าหมื่น เลยนะครับ ลง Guild War นะครับ แล้วก็ทำมา cooldown ให้เหลือหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถล็อกเป้าหมายแล้วก็ยิง ถ้าเกิดใครที่ชำนาญพอสมควรนะครับ ล็อกยิงล็อกยิงนะครับ คืออ่า Rebellion ก็สามารถ ทำให้กิลมีจังหวะที่ดีได้นะครับ เผื่อใครเล่น Guild War นะครับ ส่วนผมไม่ได้เล่น Guild War ครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็แค่การสาธิตให้ดูนะครับว่า คนที่เล่นสาย snipe นะครับ ก็สามารถมี skill ยิง หลัก เก้าหมื่น ถึงแสนกว่าได้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยครับตอนรับปืนฟรีนะครับ บางคนก็ไม่เลือก snipe เลย บางคนไม่ได้เลือกปืนคู่ บางคนก็เลือกปืนกลเป็นทำ round trip อะไรเก็บเลเวลกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งครับว่ามีการรีวิวให้ดูนะครับ ส่วน skill อันแรกนี่คือว่าขึ้นอยู่กับค่า defense นะครับ ความแรงนะครับ แล้วก็บวกค่า เอ ที เค อีก หนึ่งพัน นะครับ อันนี้เหมาะกับการยิงบอสนะครับ ก็ยิงนัดละเป็นแสนได้เหมือนกันครับ ถ้าเป็นดันที่แบบถ้ามี monster ที่มี defense สูงครับ ก็ยิงนัดนัดละเป็นแสนได้เหมือนกันครับ ครับผม skill อ่า God Hammer นี่คือแค่ใช้เหรียญนะครับ ในการยิงเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องใช้กระสุนพิเศษอะไรนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็มาขอจบ การ ทดสอบ skill อ่า God Hammer แล้วก็ชุด Excelion อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมูนะครับ ที่ยอมเสียสละเวลานะครับ มาให้ผมลอง skill ในวันนี้อีกรอบหนึ่งครับ ครับผม เพราะว่าอันนี้มีคนสอบถามว่าคืออยากดูว่าระหว่างหนึ่งเหรียญกับสิบเหรียญน่ะ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ว่ามีผลไหมอ่าคำตอบก็มีครับ วันนี้มาทำคลิปให้ดูเลยนะครับ สำหรับคำถามนี้นะครับ นะครับเอ่อแล้วก็ปืนอ่าใครที่เล่นสาย snipe นะครับ critical น่ะจะทำได้สูงมากนะครับ ขนาดแค่ถือปืนอ่า ปืนอ่าเซตร้อยนะครับ ก็ critical ที่หนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่รวมการ์ดยังไม่มีรวมอะไรที่เพิ่ม critical ได้มากนะครับ อ๋อที่มี critical อาจผมอาจจะมีการ์ดโคบอลสองใบนะครับ ครับผมสามารถทำ critical หนึ่งร้อยหนึ่งได้นะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ กับการติดตามรับชมคลิปนะครับ ถ้ามีคลิปอะไรแปลกๆใหม่ๆ ก็จะทำให้ดูนะครับ อาจจะไม่เลิศหรู อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ เป็นการรีวิวแบบเล็กๆน้อยๆครับ เป็นเรียนรู้ไปด้วยกันครับผม เพราะว่าผมก็ รู้แบบสดๆใหม่ๆเหมือนกันครับ เป็นการ เล่นแบบทดสอบกันสดๆนะครับ เลเวลตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้ก็พยายามเร่งเลเวลครับ เดี๋ยว ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ลงทะเบียนที่จะเล่นอ่า Ragnarok นะครับ ที่จะรับคลาสสามได้เลยครับ พรุ่งนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าใครลงทะเบียนวันนี้เราก็สามารถรับตัวละคร อ่าเลเวล เก้าสิบเก้า ได้เลยนะครับ เป็นวันสุดท้ายพอดีครับ ก็คือว่าวันนี้ผมก็ ใครที่ยังไม่ได้ลงก็รีบไปลงทะเบียนรับก่อนนะครับ จะได้มาเล่นกันได้นะครับ อ่า แล้วก็จะเริ่มมีคอร์สไฟล์ทีก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ใครที่ลงไม่ทันก็ยังได้คอร์สไฟล์อยู่นะครับ แต่ก็ต้องเสียเวลาเล่น จากหนึ่งมาถึงเก้าสิบเก้านะครับ แต่ใครที่ไม่อยากเสียเวลาครับ วันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ ลงทะเบียนก่อนวันที่เออ ภายในวันที่ ยี่สิบ นี้ก็สามารถได้รับ เก้าสิบเก้า นะครับ อ่าครับผมการรับยังไงก็ไปอ่านข้อมูลภายในเว็บก่อนนะครับ เพื่อ ไม่ผิดพลาดนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ คืนนี้หลับฝันดีครับ